วันนี้จะมาให้ดูผลงาน การโน้มกิ่งโน้มต้น ลำไยคริสตัลเพื่อให้ได้ ยอดเพิ่ม ชุดนี้อายุ 2 ปี 2 ปี จะครบ 3 ปีแล้วครับ เดือน กันยาก็ครบ 3 ปีเต็ม ใช้วิธีโน้ม กิ่งด้วย ตัดยอดด้วย จะได้ ทรงพุ่ม กว้างใหญ่ กิ่งแตกออกมาอีกเยอะ ชุดนี้ใกล้ครบ 3 ปีแล้ว มาดูต้นนี้ตอนเอายอดไป กิ่งตอน ช่วงตอนก็ลำต้นเขาไม่โตนะลำต้นจะ ไซส์อยู่ประมาณ นี้ เราเลื่อนยอดเข้าไป ตอนเอาไปชำ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราตอนเรือนยอด เอาออกไป ปลูก ตัวนี้เยอะมากแขนงกิ่ง แขนงพุ่มเรือนยอด หลักสิบครับ20ไปนู่นน่ะ พุ่มเรือนยอด ยัง แตกสาขาไปอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู ต้นที่ตอนยอดไป ชำ แล้วลงแปลงปลูก 2 ต้น 3 ต้น เริ่มต้นแรกก่อน ชุดนี้คือ ต้นที่ตอนมา ชำ 3 ต้น เป็นต้นที่ตอน เอามาปลูก นี่คือเรือนยอดเก่า เขาก็จะถ่ายเป็นยอดใหม่ ต้นนี้ใช้ระบบทาง แรกเริ่มเดิมทีจะมีอยู่2กิ่ง เป็นง่ามหนังสติ๊ก ใช้ไม้ทางเลย ฝางข้ามฝาง ซ้ายฝา ทางออกเต็มที่ เขาก็จะมี สร้างเรือนยอดประธาน ใหม่ขึ้นมา ขึ้นสู่เบียดกันกับ ต้นฝักไอศครีม ฝักไอศครีมนี่ ทำเป็น ไม้ปลูกประดับ เพื่ออาศัยร่มเงาได้ดีมาก ฝักไอศครีมนี่ก็ยังไม่ได้3 ปีนะครับเนี่ย พออายุพอๆกับลำไยคริสตัล ขนำพินพงไพร บรรยากาศดีครับ ที่เห็นคือทิวเขาบรรทัด ติดพรมแดนกัมพูชา ตรงนี้ไม้มะลิ สลับยางพารา แล้วก็มีไม้ป่าพวกมะฮอกกานีพวก ยางนายางแดง ตะเคียน ประดู่ อายุ1 ปี